สวัสดีครับพี่เบิร์ดสวัสดีครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ทุ่ม 15เอ้ยทุ่ม 13พี่กี้สวัสดีครับพี่เบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องเอียงโทรศัพท์ไปด้วย
ผมฟูมาก
วันนี้ ไปสนุกอะไรมาเพิ่งเล่นโกคาร์เสร็จครับผมก็วันนี้จะมาชี้แจงนะครับทุกคน
พรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้วันที่11นะครับก็จะมีงานมีตอย่าเล่นกับอนนท์ EP 1นะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรรีบซื้อกันนะครับผมทุกคนเพราะว่าบัตรยังเหลืออยู่เนาะ
ใช่แล้วครับผมยังเหลืออยู่
ใช่ แต่ไม่เยอะละ
ไม่เยอะแล้วแต่ว่าก็ใครอยากมาเจอคิงกับเอื้อก็เน็ตเจมหรือว่าพี่ๆชาวออฟฟิศนะครับผมก็อย่าลืมมา ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมชาวออฟฟิศเพราะว่าจริงๆเป็นอีเวนต์แรกเลยเนาะที่ทุกคนที่
ใช่
ชาวออฟฟิศได้ไปนะครับผมแต่จะบอกว่าฟิลเตอร์หลุดนะเหมือนกัน
เอาหลุดเหรอ
ไม่ใช่ก็หลุดแต่ไม่เป็นไร
นั่นแหละครับผมก็วันเอ้ยมันต้องหาฟิลเตอร์ที่ใช้ได้2คนอันนี้มันใช้ได้แค่คนเดียว อันนี้ โอ้ยน่า
อุ้ยหน้าผาก หน้าลอยสุด
แป๊บนึงหาก่อนแป๊บนึง
ๆอันนี้ไง
โอเค นี่นะครับทุกคนก็วันที่11วันพรุ่งนี้นะครับส่วนใครที่ยังไม่มีบัตรวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผมที่จะได้ซื้อบัตรนะครับ
ใช่ครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้ก็คืองานวันงานนะครับ
ใช่ครับผมก็อย่าลืมมาซื้อบัตรกันเยอะๆนะครับ ก็เป็นอะไรนะเป็นงานมีตโอ้ยแป๊บนึงแอมโดน เป็นงานมีตแรกของซีรีส์เรื่องอย่าเล่นกับอนนท์แล้วก็ทุกคนใครที่ซื้อบัตรไปก็จะได้ดู EP 1กับพวกเรา
ครึ่ง 50% 50% นี่คือราคาบัตร
50% ใช่ครับ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่คือหมายถึงแบบว่า ซีรีส์ใช
แต่จะบ่อกว่าคืออยากถามทุกคนครับผมดูตัวอย่างว่าเป็นไงกันบ้าง
ใช่ดูตัวอย่างแล้วเป็นไงกันบ้างครับ
แต่จะบอกว่าต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับผมเพราะว่าจริงๆตอนนี้ก็600,000แล้ว
อ๋อ7 แล้ว
แสนแล้วเหรอ
7แล้ว
ทุกคนครับ เราต้องทำได้ก่อน1สัปดาห์คือ1ล้านนะครับ
ใช่ ทุบสถิติเลย
ทุบเลย
ทุบ <laughs> ไม่ใช่ทุบสถิตินะครับผมเพราะว่านี่คือไม่คิดว่าจะถึง700,000ภายในกี่วันนะ 2-3 วันปะ
ใช่เอ้ยจริงๆก็ 3วันวันนี้3
อ่ะ วันนี้คือวันที่ 3ก็ขอบคุณพี่ๆชาวออฟฟิศมากๆเลยนะครับผม
ใช่ครับผม
แล้วก็วันพรุ่งนี้มีนัดกันนะครับตอนกี่โมงนะ
นัดกันตอนหน้า4 โมงปะ
น่าจะ 4 โมงกว่าหรือไม่ก็5โมงนะครับผมก็
ผมไม่แน่ใจ เฮ้ย ก็ไม่แต่คุณมีงานอะไรตอนเช้าเปล่า
ใช่แบบมีแบบว่ามีไปทำบุญกับพี่ๆแฟนคลับใช่ครับผมก็ใครที่ ลงทะเบียนได้แล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะครับส่วนใครที่ไม่ได้มาก็สามารถให้กำลังใจหรือว่าอวยพรหรือว่า support น้องๆผ่านทางหน้าจอได้นะครับผมแล้วก็
อืมอืม
ใครที่ไม่ได้เจอตอนเช้าแล้วอยากจะเจอกับพวกเราชาวออฟฟิศตอนเย็นนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผมที่จะได้กดบัตรหรือกดบัตรซื้อบัตรเพื่อไปตอกบัตรวันพรุ่งนี้ใช่
ใช่ เพราะบริษัทนี้รับสมัครนะครับผมรีบเข้ามานะครับผมคือถ้า ชวนเพื่อนชวนน้องชวนที่บ้านมาดูก็ได้นะครับ
ใช่ครับผมชวนมาได้เลย
ใช่ครับแล้วก็เอ้ยแต่ว่าวันเกิดคุณที่11เหรอหมายถึงว่าคุณได้ไปทำบุญใช่ไหม
อืม
แล้วทีนี้แต่ผมไม่ได้ลงทะเบียนผมไปแล้ว
อ่ะ คุณต้องไปซ้อมนี่
อ๋อต้องไปซ้อมอ๋อ
ใช่ คือแบบว่าวันพรุ่งนี้พี่เนทต้องไปซ้อม blocking ไปซ้อมอะไรครับผมก็เลยแบบมีแค่เจมส์ที่ต้องให้พี่เนทจำ blocking มาเผื่อพี่เกสสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับพี่เกต
ใช่ครับผม ก็ที่เราขึ้นมาไลฟ์ก็เพราะว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญมากๆด้วยจริง
ใช่ วันเปิดออฟฟิศครับ
ๆใช่ครับเป็นวันเปิดออฟฟิศแล้วก็เป็นวันเกิดเจมส์ด้วยแต่เอาจริงๆอ่ะคืออยากให้ทุกคนมา
อืม ใช่ครับ
แบบคือไม่รู้ว่าตอนนี้บัตรเหลือกี่ใบแล้วใช่แต่แบบแบบก็น่าจะเหลืออยู่แต่น่าจะเหลือแบบไม่เยอะแล้วก็คืออยากให้แบบทุกคนมาทุกคนนะครับ
เท่าไหร่ ใช่ที่สำคัญพรุ่งนี้มีเทรนด้วยก็อย่าลืมช่วยกันปั่นเทรนด้วยนะครับผม
ทุกคน ใช่ครับผมก็ใคร
สวัสดีครับพี่เอาเลี้ยง
ไปแล้วนะ โอเค มาเดี๋ยวจะพูด
อืม
ต่อนั่นแหละครับผมก็ ที่จะขึ้นมาชี้แจงก็มีแค่นี้นะครับเพราะว่าบัตรเหลืออยู่เผื่อใครคิดว่าบัตรหมดแล้วหรือว่าบัตรเต็มแล้วก็
อืม
สามารถซื้อได้นะครับผมติดตามได้ที่ทาง Twitter ของดูมันดิได้แล้วก็
ครับอุ้ยเกิดอะไรขึ้น
ฮะ รถชนเหรอ
แต่ว่าถ้าใครไม่สามารถมาได้จริงๆทุกคนก็สามารถติดตามทางช่องทาง
แบบ
โซเชียลมีเดียด้วยนะครับโซเชียลมีเดียด้วยนะครับ
ครับผม ก็แบบใครที่แบบมาไม่ได้จริงๆติดธุระอะไรอย่างนี้ก็สามารถ เป็นทีมหน้าจอได้ครับผมทีมหน้างานก็ได้ทีมหน้าจอก็ได้นะครับ
ใช่ครับผม หรือว่าถ้าใครไม่มีบัตรหรือว่าซื้อไม่ทันก็มาหน้างานก็ได้เนาะแหละมั้ง
ฮะอะไรนะ
มาหน้างานมาหน้างานอะไรอย่างงี้มาแบบให้กำลังใจกันก็ได้ครับผม
อ๋อใช่ ใช่ครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็น EP 1ฉาย 50% ก่อนวันที่18เนาะ
ครับผม ใช่แล้วครับ
ใช่ครับก็
นี่คือแบบไม่คิดไม่ฝันเลยนะเอาจริง
นี่รู้สึกตื่นเต้นมากอะแบบมันเหมือนแบบว่า มันเหมือนแบบเราถ่ายเสร็จแล้วก็ออนเลยแต่แบบจริงๆเราด้วยระยะเวลาก็คือนานมากๆแล้วก็ทุกคนก็ให้การตอบรับเป็นอย่าง
ใช่ ใช่ดีมากเลยครับ
ดีมากๆแบบขอบคุณมากๆนะครับนี่รู้สึกตื้นตันใจมาก
ต้องเราเหมือนกับเราแบบอยู่กับเรื่องนี้มานานเหมือนกันพอ
ๆพี่เลี้ยงบอกว่าหนูอยากไป
หนูอยากไปแต่หนูไม่อยู่อะค่ะ
หนูไปไหนคะ
พี่เลี้ยงไปภูเก็ต
อ๋อเหรอไปภูเก็ตเหรอ่
ใช พี่เลี้ยงครับผมชื่อเนทเจมส์นะครับ
เผื่อแบบลืมกันแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ลืมมาแล้ว
อยากไปทางมามาอะไรก็เดี๋ยวว่างๆนะมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็แบบ อ๋อโหยมีคนถามเกี่ยวกับ Best Friend เยอะมากก็เดี๋ยวรอคำตอบวันพรุ่งนี้เลยครับเพราะเจมเชื่อว่าวันพรุ่งนี้เราน่าจะได้พูดถึงเรื่อง Best Friend เยอะมากๆซึ่งวันนี้ขอเก็บสิ่งนั้นไว้ก่อน
ครับผม
ใช่ครับผมพรุ่งนี้เจอกันนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับทุกคน Please speak English พี่เนท speak English เลย
โอเค
อยู่ขับรถไปแล้วก็ รถนะ
Right now we're gonna sell like our ticket like for tomorrow, like about Best Friend series. We gonna run the series like Best Friend, but you can watch Best Friend just 50%.
And then we gonna show something, and if you in Thailand, don't forget to buy the ticket
อ่า
and come to meet us. โอเคนะครับ
yeah โอเค เรียบร้อยมี translate ส่วนตัว tomorrow yes ตื่นเต้นมากครับ
มั่ว มาก
พี่ชีวินพรุ่งนี้เจอกันนะครับ
พี่ชีวินเจอกันนะครับ
<laughs> ล็อกไว้
อะไรนะ
ล็อกไว้ พี่ชีวินเจอกันนะวันพรุ่งนี้
ใช่ ตื่นเต้นมากเลยพี่
ใช่ครับผมก็
อยากดูอ่ะอยากดูอ่ะจริงๆก็แอบเห็นนิดนึง
ไม่ก็เราก็ต้องคือใช่เราคือเราก็ต้องเห็นอยู่แล้วเพราะเราเป็นนักแสดง
เราต้องเห็นอยู่แล้วนิดนึง แต่จะตื่นเต้นตอนที่ตอนถ่ายกับตอนที่ออกมาตอน teaser ก็คือแบบความรู้สึกต่างกันมากเลยเนาะแบบบางซีนอย่างเงี้ยเราจำไม่ได้แบบจำไม่ได้ด้วยว่าเหมือนกับมันเกิดอะไรขึ้นว่าเหมือนกับเราพูดอะไร
ก็จริง
แล้วเหมือนกับคนเอาไปชอบไปพูดต่ออย่างเช่นเสื้อคู่ปะเนี่ยตอนที่เราถ่ายเราก็ไม่ได้คิดว่า
มันจะแบบเป็นคำพูดติดหูเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่านี่ก็คิดว่าแบบเป็นซีนสั้นๆด้วยซ้ำ
เออมันจะ ใช่ เออจริงแต่พอมันออกมาแล้วแบบเออแบบ
ใช่แต่ มีเดี๋ยวคนพูดว่าแบบเสื้อคู่ปะเนี่ยเสื้อคู่ปะเนี่ยแหวนคู่ปะเนี่ยเลย
เสื้อคู่ปะเนี่ย แม้แต่วันนี้ใส่กางเกงคู่นะครับ
เออจริงด้วยเฮ้ยระวังนะ
นี่เห็นผม
ใจเย็นนั่นแหละครับผมก็พี่เนทขับรถระวังใช่ครับผมพี่เนทขับรถ safe อยู่ครับทุกคนไม่ต้องห่วง
ใช่ไม่เคยไม่เคย
ถ้าเผื่อเจมส์ถือกล้องแล้วหันมาแบบนี้เขาจะหันหน้ามาเจมส์ก็เลยแบบต้องถือให้มันแบบเป็นมุมนี้เพื่อที่เขาจะได้มองถนนได้ด้วย นั่นแหละครับ ก็มีเรื่องชี้แจงเพียงแค่นี้ครับ ก็อย่าลืมครับผมวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ต้องกดที่จะได้กดบัตร
ครับผม
อย่าเล่นอนนท์นะครับผม ก็ ใครที่ยังลังเลอยู่ หรือว่าใครที่ ยังไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายกดได้นะครับ
ใช่หรือว่าใครยังไม่เคยเจอเนทเจมส์นะครับผมอยากให้มาเจอกันนะครับผมอยากมาให้เจอตัวจริงเสียงจริงนะครับผมว่าน้องเจมส์เป็นน่ารักแบบไหนอย่างเงี้ยหรือเออ
ย กมือไหว้แหละก็จะได้เจอกับพี่ๆชาวออฟฟิศทุกคนด้วย
ใช่คือเราอยากจะแบบให้ทุกคนได้เห็นแบบ ชาวออฟฟิศเป็นยังไงบ้างครับผม
ใช่ครับผมอยากดูแล้วก็ใครที่ไม่ได้ไปวันพรุ่งนี้ก็จะได้ดูวันที่ 18 นี้ครับแต่ว่าใครที่ได้ไปวันพรุ่งนี้ก็จะได้ดู
ครับผม
50% วันพรุ่งนี้พร้อมกับพวกเรา นี่ขั
นี่ขับว่า
บเสร็จแล้ว
เดี๋ยวนี่ขับเสร็จแล้วครับผม
พี่โซเลี้ยง
พี่โซเลี้ยงผมขับเสร็จแล้วครับ
ใช่
แต่จะบอกว่า2,000กว่าคนอย่าลืมไปปั่นเทรนด้วยไอ้ปั่นยอดวิวด้วยนะครับ
ใช่แบบขอฝากแบบฝาก teaser อย่าเล่นกับอนนท์ด้วยนะครับผมเพราะว่านี่700,000แล้ว
เออ ใช่ ก็คือคิงป้อนขนมปังเอื้อ700,000รอบแล้วครับ มีคนบอก
ใช่ครับผม โอเคครับ เดี๋ยว ไปทำธุระต่อกัน
ได้ครับผม
ก็ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับแบบพี่เน็ตกับพี่เจมส์ขอไปก่อน อยากดูซีรีส์แล้ว ไปลาก่อน
บ๊ายบายครับผม
See ya โอ้ นึกว่าคนเอ้ยยังพูดไม่เสร็จนึกว่าคนจะดูน้อย เยอะมาก